ตู้วัตถุมงคลของวัดอีกจุดหนึ่งนะครับ มีวัตถุหลายรุ่นหลายรายการนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนูนครนนท์นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ EP นี้เราจะพาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลของ ทางวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ นะฮะว่ามีวัตถุมงคลประจำ วันนี้นะครับ จะมีวัตถุมงคลรายการไหนให้เราได้เช่าบูชาได้ร่วมทำบุญได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวพามาชมกันเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าทางเข้านะครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่เราเข้ามา ถ้าวันปกตินะครับ ผู้คนก็อาจจะยังไม่แน่นนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ น่าจะเยอะกว่านี้พอสมควรนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะฮะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดนะครับ มีการเปิดให้เช่าบูชากันอยู่นะฮะ ใครที่สนใจสามารถเข้ามา ร่วมทำบุญกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น วัตถุมงคลรุ่นล่าสุดนะครับ ที่ยังมีให้เปิด น่าจะมีให้เช่าบูชากันอยู่นะครับ เดี๋ยว มาดูด้านในกันอีกทีหนึ่ง
จ้ะถ้าเป็นหนูหนูจะชอบขึ้นสูงเหมือนกันนะ เพราะว่าจะเห็นหน้าท่านชัดมาก
อันนี้พระออกแล้วใช่ไหมครับ เปิดจองหรือว่า
อ๋อถ้าเป็นเหรียญจะยังไม่ออกค่ะเพราะว่าเปิดจองก่อนรอพิธีพุทธาภิเษกก่อนถึงจะมารับได้นะคะเดือนมิถุนาแต่ว่าถ้าเป็น
มีให้บูชา อ๋อ
หยิบไปดูได้ครับพี่
ล็อกเก็ตจะ รับกลับได้เลยค่ะเพราะว่าผ่านพิธีมาแล้ว3 วาระนะคะ
เหรียญเสกเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ล็อกเก็ตมี
ล็อกเก็ตพุทธาภิเษกแล้วค่ะรับกลับได้เลย3
อ๋อ
วาระตามป้ายเลยนะคะ ได้ค่ะ โอน ได้ค่ะ
อันนี้เป็น
เท่าไหร่พี่
งานร่วมทำบุญบูรณะโบสถ์
400 ครับ
อันนี้ของคุณโทนสร้างใช่ไหมครับ หรือว่าของวัดอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ ของพี่โทนสร้างจะเป็นเนื้อผง แต่ว่า
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นของพระอาจารย์ท่านสร้างนะคะ แต่ว่าจะเป็น
อ๋อ
อาจารย์อ้วน
พิธีเดียวกัน
อาจารย์อ้วน
ค่ะ คนละรุ่นกันจะเป็นเหรียญของพี่โทนจะสร้างเป็นเนื้อผงค่ะพี่
ครับ อืมครับ
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวหนูขอถ่ายไลฟ์สดด้วยนะคะ
อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะที่ได้ร่วมบุญนะคะ
ล็อกเก็ตของแม่ชีบุญเรือน
ใช่ค่ะเป็นล็อกเก็ตค่ะ
ด้านหลังเป็นพลอยเสกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นศิลาน้ำค่ะ
พลอยเสก ศิลา ล็อกเก็ตนี่บูชาเท่าไหร่บ้างนะครับ
องค์ฉากทองจะ500ค่ะ ฉากเขียวกับฉากงา400ค่ะ
อันนี้ 500 ฉากเขียน 4 อันนี้สักฉากเขียว400
ร่วมบุญบูรณะโบสถ์หลังเก่านะคะ
ล็อกเก็ตคุณแม่ครับ
แล้วก็ฉากงา
400ค่ะ
400นะครับ ล็อกเก็ต โอเคเดี๋ยวมาดู
ล็อกเก็ตคุณแม่นะคะ
ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ วันปกติคนก็ยังมาเยอะอยู่แต่ว่าถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนน่าจะ คือจะเยอะมากกว่านี้ครับ เดี๋ยวไป ก็ไม่ได้เอาไมค์มา เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ จะพามาชมวัตถุมงคลด้านในกันนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็น รูปปั้นของ คุณแม่บุญเรือนนะครับ
คุณประมาได้ตั้งแต่ที่พอไม่ได้ ของว่าของถวายแล้วก็มีใครจะลาขอกลับอีกไหม
ตรงนี้นะครับท่านใดที่ สะดวกนะครับสามารถเข้ามา บูชานะครับมากราบขอพรแม่ชีท่านคุณแม่บุญเรือนได้เลยนะครับ
ใครจะลาขอกลับลุกขึ้นมาลาได้เลยนะ
ตรงนี้นะครับบริเวณนี้เป็น รูปปั้นองค์ คุณแม่บุญเรือนนะครับ
ของว่าของถวายของเราลากลับได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะพามาชมวัตถุมงคล ภายในตู้วัดนะครับ มีวัตถุมงคลหลายรุ่นนะฮะให้ ได้เช่าบูชากัน อย่างนี้เป็นเหรียญฮะเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดง500นะครับ แล้วก็มี เหรียญรูปเหมือนนะครับ เหรียญรูปเหมือนพระพุทโธนะครับ500มีภาพถ่ายนะครับ20 บาท อันนี้จะเป็นถุงเขียวนะครับ พร้อมกับล็อกเก็ตรูปเหมือน500จะมีเป็นรูปหล่อนะฮะ700มีพระกริ่งด้วยครับพระกริ่งเหนียวซับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์20ล็อกเก็ตนะฮะของ คุณแม่บุญเรือนนะครับ ภาพถ่ายพร้อมเลี่ยมกรอบสีเขียวนะครับ100แล้วก็มี หินศิลาน้ำนะครับ ที่เขา นำไปเป็นมวลสารในวัตถุมงคลนะครับ อันนี้น่าจะ ถุงละนะครับ มี3ก้อนนะครับ 10,000 บาทนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ต600นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นมองไม่ชัดนะครับคล้ายๆดูคล้ายๆเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ 2,000 บริเวณนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายแม่ชีนะของคุณย่าบุญเรือนนะครับ จะมีเป็น พระบูชา แล้วเป็นรูปหล่อนะครับของคุณย่านะครับ นี่เป็นรูปถ่ายนะครับ แผ่นละ100 บาท บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะฮะ
อาดากินกล้วยไหม กินได้นะ ชุดของไหว้ของถวายของรอลาทุกคนนะคะนำกลับบ้านไปทานเป็นยาไปทานเป็นสิริมงคลเป็นอาหาร
นะครับเดี๋ยวพาชม
แจกลูกแจกหลานแจกญาติพี่น้องเรานะ
บรรยากาศภายใน มีต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมสถานที่จองวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ พอดีเราเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น สถานที่จองวัตถุมงคลของทางวัดนะครับผม นะครับเห็นมีเป็นรุ่น พระพรหมประทานพรนะครับเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ รูปแบบเหรียญสวยเลยนะครับผม นะฮะทางด้านนี้นะครับ บัญชีนะครับเป็นบัญชีวัดด้วยนะครับผม บัญชีชื่อวัดนะครับ พระพุทโธเหนือพรหมนะครับ เหรียญสวยนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นงานแกะมือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ จุดนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามของศาลาแม่ชีบุญเรือนเลยนะครับ จุดนี้นะฮะใครที่ ผ่านมา สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็มีเป็นเหรียญย้อนยุค คุณแม่บุญเรือนนะครับโตบุญเติมนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ
เอา ข้าวแล้วก็เอาไปลงของลูกปอก
ขออนุญาตนะครับ
ค่อนข้างกลัว
มีเยอะเลยนะครับ
ว่า
เป็นตู้วัตถุมงคลของวัดอีกจุดหนึ่งนะครับ
ต้องดูให้สุดถ้าดูไม่สุดอย่าไปดู
มีวัตถุหลายรุ่นหลายรายการนะครับ อย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตชมนะครับ
ค่ะเชิญค่ะสอบถามได้นะคะ
ตรงนี้นะครับเป็นกล่อง ชุดกรรมการเนื้อสำริดนะครับ
เพราะว่าตอนที่เนนดูอะ
มีทั้งรูปหล่อนะฮะ
มันเป็น teaser หนังแรกก่อนแล้วเราก็เป็นการเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขา
ของ คุณย่านะฮะ ชุดกรรมการ 3,000 รูปหล่อนะครับ ทองเนื้อทองเหลือง 499 นะฮะ มีล็อกเก็ต ฉากเขียว 999 มีล็อกเก็ตฉากงา 999 เหรียญนี่ราคาเท่าไหร่นะครับ
199ค่ะเรียกว่าเหรียญบัวบานค่ะ
เนื้อ เหรียญบัวบานเนื้อทองแดง 199 นะครับ อันนี้เป็น
ปี 2โลถึงจะมีแอร์
พระพรหมนะครับ
ค่ะ
มีเนื้อน้ำมัน
ถ้าจะมาล้างแอร์เราถึงจะมีแอร์เย็น
99 บาท
ยังเจียวก็เอาจีวรมาด้วยเลย
เนื้อว่านแก่
ใช่
สิ
น้ำมัน 99
ผมก็ตายแก๊กตายแก๊กเลยสิ
แต่
เนื้อผงเกสร199นะครับ เนื้อผงปูนเสก 199
ไปถามลุงก็ได้สุด
ผมไม่เสร็จแล้ว
เนื้อผงว่านจินดามณี999นะครับ
เจ๊กลับมานะ
เอามาเอาแว่นมาเดินถือไปถือมา
เป็นพระพุทโธเหนือพรหมนะครับรุ่น
ของผม
แต่อย่า
พระพรหมประทานพร
ลืมเอาพระสมเด็จมาให้ดูด้วยนะ
จัดสร้างโดยวัดอาวุธ
ไม่เอาให้ดู
วิกสิตารามนะครับ
ตกลงมาให้ดูหรือเอามาให้เอาชัวร์
ถัดมาจะเป็น
เอาให้ดูเฉย
เหรียญนะครับ
เอาแล้วไหนบอกมาให้
ก็ให้แต่ให้ดูก่อนเธอถูกใจไหม
เหรียญพระพรหม เนื้อมหาชนวน
เอาไปดูว่าแบบนี้จะมาทำได้
999เนื้อกระไหลเงิน
แล้วทำวัดอาวุธนี่แหละ
499เนื้อกระไหลทอง499
เจ๊อย่าใส่วันนี้มา
โอเคเจ๊
เนื้อทองแดง299เนื้อสำริด
เอาขึ้นเลย
ผิวรุ้งนะฮะ299
อันนี้ก็เลย อันนี้ว่าอะไรนี่ก็อะไร
เนื้อทองฝาบาท299
ถอดออกมาเลย
ถัดมาจะเป็นเหรียญ รูปเหมือน คุณแม่บุญเรือนนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ 2,999 เนื้อเงินลงยาแดง 3,500 เนื้อมหาชนวน 2,999
เดี๋ยวเอาขึ้นอะไรเลยมา
เนื้อกระไหลทอง 699 เนื้อกระไหลเงิน
เอามาให้ดู
699 เนื้อทองแดงผิวไฟ 499 เนื้อและเนื้อทองแดงลมดำนะครับ
ก่อน
ทำเท้าด้วย
499 บาท
ฉันรู้ฉันไม่
ได้
ถัดมาจะเป็นพระพุทโธคลังนะครับเนื้อทองทิพย์
ไปก่อนสิ
เป็นเหรียญนะครับ
ไปสิ
เดี๋ยวไปก่อน
เหรียญพระพุทโธคลังนะฮะ
เรียนไม่ฉลาดเลยเราใส่นี้แล้วเรียนก็ลากไป
ต้นแบบใน
เอาใส่ผ้าเอาใส่ผ้าแล้วลากไป
พระพุทโธนะครับ
ประหยัดแรง
แต่คนที่พูดเมื่อกี้
ที่โด่งดังนะฮะที่เล่นหากันอยู่ในราคาสูงปัจจุบันนี้
ไม่มาทำเอง
เนื้อทองทิพย์นะครับ499เนื้อมหาชนวน
ควรนะ
2,999 เนื้อกระไหลทอง699เนื้อกระไหลเงิน699เนื้อทองแดงผิวไฟ 499และพุทโธคลังเนื้อทองแดงลมดำนะครับ499
แต่คนพูดไม่ทำ
บาท บริเวณนี้นะครับ พาชม มีพระขนาดบูชาด้วยนะครับ
เห็นบ้างบอกแล้ว
ผมมีไอคิว
อย่ามา
ที่จะทำจะคนทำบอกคืออย่างเดียวนะไม่ทำให้เพื่อนทำนะ
มีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อ
ก็เรา
เข้ามาบูชาที่ตู้วัดได้เลยนะครับผม
มีกิฟต์เราต้องใช้กิฟต์ให้เป็นประโยชน์
ข่าวดีนะครับสำหรับพระพุทโธรุ่นเหนือพรหมนะครับผม ทางเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งว่า พระผงนะครับ พระผงว่านจินดามณีนะครับ รายการนี้นะครับจะมีผงเก่าของ พระพุทโธนะครับที่ทางวัดเก็บรักษาไว้นะครับ มาผสมเป็นมวลสารด้วยนะครับ ถ้าส่องดูนะครับจะเห็นเป็น มวลสารเป็นเม็ดเม็ดสีขาวนะครับนั่นคือผงของพระพุทโธนะครับ ท่านใดนะฮะสนใจร่วมบุญบูชานะครับสามารถติดต่อที่ตู้วัดได้เลยนะครับ นะฮะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับ